ครับตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่วงจรนี้นะครับ ใช้ได้ปกติครับใช้ได้ปกติ นะครับประกอบ ใช้เวลาประกอบประมาณ สามสิบ นาทีนะครับใช้ได้นะครับตอนนี้ เป็นวงจร ของ ยามาฮ่านะครับวงจรยอดนิยมนะครับ ตอนนี้ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ บอร์ดทดลองนะครับบอร์ดทดลอง นะครับบอร์ดนี้ นะครับเป็นบอร์ดทดลองอะไรเก่านะครับเป็นอะไรเก่าแต่ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ใช้เวลาประกอบ สามสิบ นาทีเสร็จ ตอนนี้มีเสียงแล้วนะครับมีเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นงานช่างนะครับงานช่างงานประกอบนะครับท่านใดที่สนใจแผ่นวงจรแผ่นนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผม ติดต่อให้นะครับ สำหรับแหล่งซื้อ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ มีขาย นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อ มาได้เลยนะครับเนี่ยวงจรนี้นะครับ เป็นแผ่นเปล่าก็มีหรือว่าพร้อมอุปกรณ์ก็มี นะครับติดต่อมาได้สำหรับท่านที่สนใจนะครับขอบคุณครับผม